พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรเมธี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาคเก้า เจ้าวาดวัดอรุณราชวราราม เป็นประธานสงฆ์พิธีมหาพุทธาเทวาภิเษกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่พระอุโบสถน้อย วัดอรุณราชวราราม เขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร คณะสงฆ์วัดอรุณราชวราราม และศิษยานุศิษย์ได้จัดให้มีพิธีมหาพุทธาเทวาภิเษกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรุ่นมหาเศรษฐี โดยมีพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรเมธี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาคเก้า เจ้าวาดวัดอรุณราชวรารามเป็นประธานสงฆ์ พระเถราจารย์ชื่อดังนั่งปรกอธิษฐานจิต ท่ามกลางการร่วมงานของพุทธศาสนิกชน ประชาชนอย่างเนืองแน่น สำหรับการจัดสร้างเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รุ่นมหาเศรษฐี รวมถึงการสร้างพระผงของขวัญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รุ่นมหาเศรษฐี สืบเนื่องในโอกาสปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรุงธนบุรีมีวาระครบรอบ สองร้อยห้าสิบห้า ปี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสถาปนาให้กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรเป็นราชธานี ประกอบกับยังเป็นวาระครบรอบมหามงคลของพระเดชพระคุณ พระพรหมวชิรเมธีเจ้าวาดวัดอรุณราชวราราม มีอายุวัฒนมงคลครบ แปดสิบ ปี ทางคณะกรรมการจึงมีมติให้จัดสร้างเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รุ่นมหาเศรษฐี เนื้อต่างๆขึ้น ทั้งยังเป็นการร่วมบุญ สมทบทุนเข้ากองทุนการศึกษา สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวัดอรุณราชวราราม โดยหลังเสร็จพิธีทางวัดได้แจกพระผงของขวัญ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรุ่นมหาเศรษฐี เนื้อผงพุทธคุณ หนึ่งร้อยแปด ให้เป็นที่สักการะบูชาแก่ประชาชนที่ร่วมในพิธีด้วย